สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะขี่มอไซค์ไปกินส้มตำที่อร่อยแซ่บที่สุดในย่านนี้นะครับ นั่นก็คือส้มตำนัยนานั่นเอง การเดินทางก็ง่ายๆครับ ไปถึงแยกช้างข้ามปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ให้สังเกตป้ายวัดหนองไทรนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย จากนั้นเราก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขับเข้าไปสักประมาณ 200 เมตรจะได้ครับ ประมาณ 200 เมตร นี่พ้นโค้งมาเราก็จะเห็นร้านของส้มตำนัยนานะครับ ซึ่งเป็นร้านที่อร่อยมากๆ ถึงแล้วอ๋อมาแล้วครับ น้องสั่งเหลาทะเลใช่ไหมว้าวหมุนจานให้ดูหน่อย ว้าวกลิ่นหอมมาก ว้าวตำแมงกะพรุนนะครับ นี่ก็ไก่ทอด ว้าว BK Let's Eat วันนี้กินอะไรดี <laughs> ขอเสนอเมนูตำแมงกะพรุนเหลาทะเลนะครับ
อืมอเมริกา
แล้วก็ปีกไก่ทอดนะฮะแคบหมู
ยังมีอีก
ยังมีอีกเนาะ
ยังมีอีกมีอีกเรื่อยๆ
เออชิมดิ
อร่อยโน้ตแรกก็ว่า
ปังมาก <laughs> อยากเชิญเขาไปไทเฟกเลย
ตาลอยไปเลย
คือดีจริง แล้วอาหารทะเลเขาแบบสดมากอะทุกคน กุ้งปูก็คือแบบดีสุดๆ สมกับเป็นจันทบุรีนะฮะ
หัวเมืองจันทบุรีไม่กินอะไรอะ
ตำกะพรุนใส่ปีกล้วยครับ ดีมาก
กระพุนเขาดีมากอะมันจืด
อ๋อ ดูดิมันแบบเยลลี่อ่ะ
ๆตึงตึงตึง
มีปูด้วยมีเหลาทะเลนะครับ ปูก็คือแบบสดมาก
คือเรากินปูไม่เก่งเนาะเราก็จะไม่ได้แทะอะไรนะ
อืมเอาละ
กินแค่
เอาเนี่ย เป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ อันนี้ยำผักกูด น่ากินมาก มือสั่นนะ ได้เยอะมาก
นี่คือทั้งหมดที่เราสั่งมา ว้าว
เยี่ยม
เป็นวันหยุดที่ดี
เนี่ย อืม ดี ดีมาก อยู่เวียดนามก็คือคิดถึงส้มตำนัยนานี่แหละ
ลอง
A few moments later.
เมื่อไม่มีงานรื่นเริง หญิงสาวก็มาทำสวน
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
อืม ชูดเลยเหรอซูซู
เออทิ้งตัวนอนแล้ว
ชูดเลยเหรอ เออน่ะ รับบทนายแบบนางแบบ ชูดเลยเหรอ ชูดมุมนี้ ซูซู
เป็นหนุ่มดอกไม้เหรอ
เป็นแมวจ้ะ หนูเป็นแมว ว้ายน่ารักเวอร์ แบวมาก เออแบวอีกแบวอีกเออน่ะ เห็นกล้องไม่ได้วิ่งเข้ากล้องตลอด แบวอีกจิกกล้องหน่อยอุ้ย <laughs>
อืม
นี่แหละแข็งนี่แหละซูมมือเลย คูณ 3.7 ไปเลย
เยอะไป
มันก็จะเห็นแค่เนี้ย
เห็นแมวด้วยดีกว่า เนี่ยลูก้ามาอีกแล้ว <laughs>
ไม่เน้นทำสวน เน้นเล่นกับแมว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย